สวัสดีครับพบกับผมยืนงง Gaming วันนี้เราอยู่กับเกม lineage2m Serve C วันนี้ เกมเปิดมาได้ 6 วันละ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนก็คงจะใกล้ 45 กันละ วันนี้เรามาดูกันว่า skill พระ skill แดง น่าใช้อันไหนอันไหนน่าใช้บ้าง อันนี้เป็นการปรึกษานะฮะ เอามาคุยกัน เอามาพูดคุยกัน ด้าน skill ที่มีการแจกมาให้ใช้ของเวล45 ของพระก็จะมี skill Divine Spark Divine Spark เป็นการทำ damage หมู่ 3 เป้าหมาย หนึ่งช่องที่ให้มา แล้วก็มี โล่ Arcane ต้านทาน damage 50% มี Judgment โอ้ปล่อยสายฟ้า เวลา 3-5 วิโอ้ทำสูงสุดได้ 5 เป้าเลยเหรอ ใช้หินวิเศษ 1 ชิ้น Move off พลัง off ให้ damage สูงสุดชั่วคราวเพื่อเพิ่ม damage อาวุธเพิ่มขึ้น อ๋อทำให้ตีแรงเป็น buff ทำให้ตีแรง สี่ skill นี้ พระควรเลือกอะไรดี ในความรู้สึกผมรู้สึกว่า Arcane Shield ก็ดีนะครับ สามารถเอาไปใช้ฟาร์มแบบไกลๆได้ ส่วนตัวของผมผมแลก Arcane มา เพราะว่า ผมต้องการที่จะไปฟาร์มของ ในดัน อันทารัตชั้น 3อันทารัตชั้น 3 มีแต่ของฟ้า ของฟ้าเต็มไปหมดเลย มอนแทบจะทุกตัวในนั้น drop ของฟ้าเกือบหมดเลย ซึ่ง ถ้ามี Arcane สามารถขึ้นไปยืนบนนั้นได้ อาจจะมาดูจอบ่อยสัก 5 ชั่วโมงมาครั้งหนึ่ง 3 ชั่วโมงมาครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังยืนได้ ซึ่งสำหรับผมผมมองว่าก็ดีนะครับ แล้วแถมในระยะยาวก็คงจะมีดันที่ ตีแรงกว่านี้เข้ามา ก็คิดว่า skill นี้อาจจะได้ใช้มากขึ้นในอนาคต ถึงจะเปลืองหน่อยที่ใช้หินวิเศษ 6 ก้อน แต่ถ้า drop ของฟ้ามาสักชิ้นหนึ่งก็คุ้มอยู่ครับ ในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่ามันก็คุ้มดี ส่วน Divine Spark Divine Spark เป็น skill ที่สามารถใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้หินวิเศษ ทำ damage 3 เป้า ก็ดีนะครับ ถ้าใช้ฟาร์มด้านนอก เพราะว่าถ้าเอาเข้าไปฟาร์มในดันน่าจะไม่ไหว น่าจะเรียกมาแล้วก็คงจะตายเอง ยิง3เป้ามาแล้วก็คงจะตายเอง ถ้าเอามาฟาร์มด้านนอกดีครับ ฟาร์มยิ่งฟาร์มมอนที่เราสามารถยืนไหวได้ รับ damage ได้3ตัวพร้อมกันแล้วเราไม่ตายได้ จะยิ่งฟาร์มไวมาก ส่วน Immove นี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับยังไม่ค่อยแนะนำใช้หินวิเศษ10ก้อน เพื่อแลกกับ damage อาวุธชั่วคราว3นาทีเหรอ ผมยังมองว่ายังไม่ต้องใช้ เรายังไม่น่าจะจำเป็น Judgment อันนี้ก็ดีนะครับ ทำ damage ได้สูงสุดถึง5เป้า แล้วก็ ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่มาหาเราช้าลงด้วย ใช้หินวิเศษ1ก้อน อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าก็คงเป็นสุลต่านแหละ เพราะว่าหินวิเศษ1ก้อนใช้1ครั้ง skill นี้ก็คงจะออกบ่อยหน่อย เราอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มกับมัน มีอะไรอีกมีอัปเดตหน่อย มาอัปเดตตัวละครกันหน่อย ตอนนี้ 6 วัน defense ผมอยู่ที่ 97 ลด damage 7 แล้วก็ต้าน skill 35 ของสวมใส่ของผมก็จะประมาณนี้ เซต mithril ทั้งเซตบวก5บวก7บวก6ไล่กันไป ก็มีประดับทางนี้ บางคนอาจจะถามว่าทำไมพระถึงใส่ mithril เพราะว่า หนึ่งคือมันได้ค่าป้องกันครับ ส่วนตัวของผมผมมองว่าสำหรับผมเซตเนี่ย ของผม mana มันเด้งทัน mana ผมไม่ลด อันนี้ผมตั้ง heal เป็น 2-3 วิ ตั้ง heal เป็น3วิ ก็ค่อนข้าง heal ถี่อยู่ แต่ว่า mana มันพอละ ทีนี้ขาดป้องกันที่จะไปยืนบนข้างบน ยืนมังกรเอยยืนอันทรัสชั้น3เอยหรือว่าแม้กระทั่ง คูมาชั้น6ตอนนี้ฟาร์มคูมาชั้น6ได้ ทั้งหลายแหล่คูมาชั้น6สามารถยืนได้ ก็เลยคิดว่ามีป้องกันช่วงนี้มีป้องกันเยอะกว่าก็น่าจะดี ส่วนค่าวิทย์ค่าอะไรพวกนี้ผมก็จะไปพึ่งกับประดับเอา ประดับเซตนี้ อาจจะไม่ได้ใส่เป็นเซตมังกรต่างหูไม่ได้ใส่มังกรดิน แต่ว่าใส่เป็นฟื้นฟู MP ปกแปดแทน ก็เร่งมานะ ส่วนแหวนวงนี้เดี๋ยวได้เปลี่ยน เพิ่มมานา2อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน เพราะว่าต่อให้เปลี่ยนแหวนนี้ออกก็น่าจะยังเร่งทันอยู่ รอแล้วก็ยังต้องรอแผ่นหน้า สำหรับคนที่เลือก arcane เหมือนผม โล่ arcane มา ไม่ต้องคิดมากนะครับว่าจะไม่มีตีหลายเป้า เดี๋ยวผมคิดว่า patch หน้าเนี่ย ตัว Smash เนี่ยน่าจะเข้า ตัว Smash เนี่ยน่าจะเข้า พอมันเข้าแล้วเราก็สามารถตี3เป้าได้เหมือนกับคนที่เขาเลือก Divine Spark ได้ ก็อาจจะเอามาทดแทนกันได้ในระยะยาว แต่ผมค่อนข้างเอ็นเอียงให้ภาษีโล่ Arcane มากกว่า เพราะว่า รู้สึกว่าโล่ Arcane หลังๆมันจะ ใช้ได้อเนกประสงค์กว่า ไม่ว่าจะเป็น guild war ไม่ว่าจะเป็น PVP ไม่ว่าจะล่าคนหรือลงมอนลงดันดันกิลดันส่วนตัว คิดว่า skill นี้มันครอบคลุมกว่า แล้วก็มาดูในเรื่อง main หลัก skill พระที่เอาไว้ยืนฟาร์มสบายๆ ของผม main หลักของพระที่จำเป็นต้องมีเลยคือหนึ่งคือ Divine Power เพิ่ม heal 100% อันนี้คือหนึ่งจุดที่ทำให้ผมไม่ต้องกดยาเลย heal แรงมาก ตอนนี้ผมน่าจะ heal อยู่ที่ heal ครั้งหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ300 ถึง 500มี skill นี้ Aura Flash Aura Flash เพิ่มโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็มี The Best Spirit เพิ่ม INT 3 VIT 3ยังเหลืออีก skill อีกช่องหนึ่งที่จำเป็นมาก ๆ คือ Smash ถ้าได้ Smash มา น่าจะฟาร์มสบายแล้วฟาร์มง่ายกว่านี้ขึ้นเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้patch ในไทยครับ มันยังไม่บอกว่า Smash หาจากไหน เพราะว่าปกติแล้วอ่ะมันจะมีด้านล่างเขียนว่า กำจัดมอนตัวนี้หรือจากร้านค้าร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันตอนนี้มันยังไม่มี รอ patch หน้า patch หน้าน่าจะมาละ ถ้ามีอะไรอีกแล้วก็มีนี่ skill นี้ก็ยังได้ใช้อยู่ Aura Bolt ไว้ใช้คู่กับ Aura Flash ยิงคู่กัน ทำ damage ได้ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ขาดนะครับ ถามว่าช้ากว่าชาวบ้านเขา ช้ากว่าคนที่ใช้ Divine Spark ไหม ช้ากว่าครับ แต่ว่า เราสามารถไปได้ทุกที่ สามารถไปฟาร์มได้ทุกที่ อยากไปฟาร์มตรงไหนก็ไปได้ แต่ว่าคนที่เลือก Divine Spark มาหรือว่า Judgment มาเนี่ย ไปได้ไม่ทุกที่ เขาจะต้องไปในเฉพาะพื้นที่ที่ เขาไปได้ เขายืนรับได้ หรือถ้าเกิดมีปาร์ตี้ก็เลือกได้ครับ ถ้าเพื่อน บอกว่ายินดีที่จะเปิด Arcane Shield ให้ก็ได้ครับ ก็เอาตัวนี้ไป หรือมีตัวเด็กเปิด Arcane Shield ให้แล้วก็เลือก Divine ได้ครับ ถ้าเกิดเล่น 2 ตัวก็ได้ แต่ถ้าเป็นโซโล่เหมือนอย่างผมเล่นอ่ะ ผมจะค่อนข้างให้ภาษีกับ skill Arcane มากกว่า เพราะว่า มันอเนกประสงค์กว่า อย่างน้อยเราตีเป้าเดียว เราไม่ตายเราก็ยังได้ของเรื่อยๆ ได้เงินเรื่อยๆ EXP เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราเลือก Divine หรือ Judgment มาแล้วเรายืนไม่ได้ สุดท้ายเราต้องวนกลับไปอยู่กับมอนข้างล่างที่ ของเราอยากได้ของสักชิ้นหนึ่งแต่ว่าของชิ้นนั้นดันอยู่ใน map บนๆอะไรเงี้ยครับ ตัว Arcane จะมีประโยชน์มากกว่า ถ้าอยากฟาร์มเงินฟาร์ม EXP อยากรวยไวแนะนำตัว DY ครับ แต่ถ้าเกิดมีจุดประสงค์อยากจะเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะได้ skill สักชิ้นหนึ่งไปขายเอาเพชรมาใช้หรืออะไรเงี้ย ผมแนะนำโล่ Arcane ครับ เพราะว่าโล่ Arcane มันสามารถขึ้นไปหา skill แดงจากชั้นบนๆได้ เกิด drop มา ผมเห็นพี่ๆช่องหนึ่งเขาก็รับกันราคารุนแรงอยู่ สมุดเล่มหนึ่ง drop ฟ้ามา drop อะไรมาก็อาจจะเอาไปขายในตลาดได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแลกเปลี่ยน สำหรับพี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่เล่นพระแล้วเรียก skill อื่นมาใช้ ก็ถ้าเกิด อยากจะแลกเปลี่ยนกันก็คุยกันใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมยินดีอ่านยินดีรับฟังทุกเรื่อง อยากรู้อะไรสามารถพิมพ์ถามได้เลย อะไรที่ผมรู้ผมจะบอกทันที หรืออะไรที่ผมไม่รู้ผมจะไปหาคำตอบมาให้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อน มีอะไรไหมนะ งั้นเท่านี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยืนงง Gaming ด้วยครับ